หาผลลบ เก้าสิบ ลบ หนึ่ง มีอยู่เก้าสิบ เอาออกไปหนึ่ง จะเหลือเท่าไหร่คะ ก็จะเหลือน้อยลงไป น้อยกว่าเก้าสิบอยู่หนึ่ง ก็คือเท่าไหร่คะ น้อยกว่าเก้าสิบอยู่หนึ่งก็คือ แปดสิบเก้า ก็จะได้ว่า เก้าสิบ ลบ หนึ่ง เท่ากับ แปดสิบเก้า หาผลลบ สี่สิบ ลบ เก้า ทำการลบหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นศูนย์ หลักหน่วยเป็นเก้า ศูนย์ ลบเก้าไม่ได้ ต้องขอยืม มีอยู่ศูนย์ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบ มีอยู่ศูนย์นะคะ ขอยืมจากสี่มาหนึ่ง เป็นสิบ สี่ ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ สาม ทำการลบหลักหน่วย สิบ ลบ เก้า เก้าแล้วนับให้ถึงสิบค่ะ เก้าแล้ว สิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่ง ต่อไป ทำการลบหลักสิบ หลักสิบ เป็นสาม หลักสิบ ไม่มีตัวลบ เราก็ยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบได้เลยค่ะ หลักสิบ เป็นสาม สี่สิบ ลบ เก้า เท่ากับ สามสิบเอ็ด หาผลลบ หกสิบเอ็ด ลบ สอง เราจะใช้การหักออกนะคะ หรือว่านับ ลดลงนะคะ จาก หกสิบเอ็ด ถ้าเอาออกไปหนึ่ง จะเหลือ หกสิบ จาก หกสิบ เอาออกไปอีกหนึ่ง จะเหลือ ห้าสิบเก้า ก็จะได้ว่า หกสิบเอ็ด ลบ สอง เท่ากับ ห้าสิบเก้า หาผลลบ เจ็ดสิบสาม ลบ หก ทำการลบหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นสาม หลักหน่วยเป็นหก สาม น้อยกว่าหกนะคะ ยังทำการลบไม่ได้ มีอยู่สาม ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบสาม เจ็ด ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ หก สิบสาม ลบ หก หกแล้วนับให้ถึงสิบสามค่ะ ชูขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้วนะคะ หกแล้วต่อไป เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้เท่าไหร่คะ ได้เจ็ด ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย สิบสาม ลบ หก เท่ากับ เจ็ด ทำการลบหลักสิบ หลักสิบ เป็นหก หลักสิบ ไม่มีตัวลบ ยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ หลักสิบเป็นหก เจ็ดสิบสาม ลบ หก เท่ากับ หกสิบเจ็ด